พริกร้อนเหรอ
สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะ ก็มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะ ก็คุณครูน้ำทิพย์เพ็งกลางวันนี้จะมาพูดคุยแล้วก็มาให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงนะคะ แน่นอนเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่าเมื่อเราเรียนไปแล้วเนี่ย เราจะต้องสามารถอธิบายผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงที่มีผลต่อวิถีชีวิตของคนในชุมชนได้ด้วย แล้วก็ข้อสองก็คือนักเรียนสามารถวิเคราะห์ผลดีแล้วก็ผลเสียที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงได้นะคะ เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ เราก็ต้องย้อนกลับไป ถึงเรื่องที่เราเรียนมาแล้ว นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตจากอดีตมาสู่วิถีชีวิตในปัจจุบันใช่ไหมคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเรื่องสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงใช่ไหม สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงเรามาทบทวนกันเนาะ ก็เริ่มจากสาเหตุแรกก็คือจำนวนประชากรเพิ่มขึ้นนะคะ สาเหตุที่สองคือเรื่องของความเจริญทางเทคโนโลยี นะคะ เช่นการใช้โทรศัพท์มือถือแทนการใช้โทรศัพท์บ้านจำได้ไหม โทรศัพท์เครื่องนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็เจอกันนะคะ เทคโนโลยีในเรื่องของการสื่อสาร การส่งจดหมายด้วยกระดาษ แล้วก็มาเป็นยุคปัจจุบัน แล้วก็เป็นการส่งสื่อการสื่อสารโดยการใช้อีเมลนะคะ ส่งทางอีเมลแทนจดหมายที่เป็นกระดาษ ด้านที่สามนะคะ การสาเหตุการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการพัฒนาประเทศ การพัฒนาประเทศนี้ก็เพื่อนำไปสู่แน่นอนความสะดวกสบาย เช่นจากภาพก็คือเรื่องของการเดินทาง รวมถึงการขนส่งสินค้าด้วยนะคะ ถนนหนทางสะดวก มันก็ทำให้การเดินทางสะดวกไปด้วย และสาเหตุการเปลี่ยนแปลง ข้อที่สี่ก็คือการรับวัฒนธรรมจากภายนอก ก็ขอย้ำอีกครั้งก็คือคำว่าภายนอกก็คือการจากภายนอกประเทศ ก็คือประเทศแถวๆตะวันตกอะค่ะ พวกอเมริกาอังกฤษพวกนั้นนะคะ จากภาพก็จะเห็นเลยว่า วัฒนธรรมเรื่องของอาหาร เห็นไหมว่า อาหารของไทยๆน่ากิน แต่ว่า คนยุคนี้บอกว่ามันลำบาก มันไม่สะดวกสู้นี่สั่งมาอาหารจากภายนอก จากภายนอกประเทศนะคะ ก็จะเป็นมันก็สะดวกดีนักเรียน แต่เมื่อชั่วโมงที่แล้วนักเรียนก็ตอบคุณครูอย่างด้วยความ เข้าใจเลยว่ามันมีแต่แป้ง ใช่ มันมีแต่แป้ง อาหารจาก ต่างประเทศมันหนักไปเรื่องของแป้งซะมากกว่านะคะ คาร์โบไฮเดรตมันไม่หลากหลาย นะคะ รวมถึงเรื่องของการแต่งกายด้วย ก็เป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปซะส่วนใหญ่ แล้วก็นิยมเขาอะไรล่ะ เปิดดูตามแคตตาล็อกเลย ตามแบบ ตามแฟชั่น ทันสมัยประมาณนั้นนะคะ แล้วก็เลือกซื้อมาเป็นเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะคะ ทีนี้คุณครูขอถามนักเรียนหนึ่งว่า นักเรียนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่เราพูดกันมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ย นักเรียนคิดว่าการเปลี่ยนแปลงมันมีผลดี หรือผลเสียอย่างไรบ้าง แน่นอนมันก็ต้องมีผลดี แล้วมันก็ต้องมีผลเสียของทุกอย่างนะคะ มือเรายังมีทั้งหน้ามือและหลังมือ เหรียญยังมีทั้งสองด้านเลย ดังนั้น การเปลี่ยนแปลงมันก็ต้องมีทั้งผลดีแล้วก็ผลเสีย เรียนลองนึกดูนะคะ ลองนึกย้อน ลองลองย้อนดูซิว่ามันมีผลดีผลเสียอย่างไร เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันภายหลัง อันนี้เป็นคำถามที่ตั้งเอาไว้นะคะ อ่ะ ก่อนอื่นเรามาวิเคราะห์ภาพนะคะ แล้วก็มาช่วยตอบคำถามเผื่อนักเรียนคิดไม่ออกถึงผลดีผลเสียของการเปลี่ยนแปลงนักเรียนจะได้ จะได้เข้าใจแล้วก็ตอบคำถามคุณครูได้นะคะ ภาพนี้ภาพแรก นักเรียนคิดว่านักเรียนน่าจะรู้จักหน้าอยู่ปสองแล้ว ภาพนี้คือภาพอะไร นักเรียนลองตอบดังๆสิคะ หนึ่ง สอง สาม เอาตอบแล้วใช่ไหมน่าถูกไหมคะ มันคือหลอดไฟแน่นอน มันเป็นสิ่งของเครื่องใช้ในยุคปัจจุบันนี้นะคะ ในอดีตก็จะเป็นใช้อะไรนะ ตะเกียงใช่ไหมอ่า แต่ว่าถ้าเรื่องของแสงสว่างก็จะเป็นหลอดไฟ ครูถามนิดนึง การใช้งานล่ะ เมื่อกี้คุณครูเผลอพูดไปแล้ว มันก็คือเพื่อให้แสงสว่าง ทีนี้ข้อดีของหลอดไฟนี้ล่ะ เรียนตอบได้ไหมคะว่า หลอดไฟที่ใช้ในยุคปัจจุบันมันมีข้อดีอย่างไรอ่าตอบแล้วใช่ไหม ลองมาดูซิ คำตอบเหมือนคุณครูไหม ก็คือให้แสงสว่างในตอนกลางคืนนั่นเอง เอ บอกไปแล้วว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะ ข้อเสียล่ะ มันก็เป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วข้อสำคัญถ้าหลอดไฟอันนี้มันชำรุดนะคะ มันใช้ไม่ได้ มันเปิดแล้วมันเขาเรียกว่าอะไร ฟิวขาด ข้อเสียที่คุณครูไม่ได้เขียนไว้ก็คือ มันจะกลายเป็นขยะที่เรียกว่าขยะอันตรายเลยแหละนักเรียนนะคะนะเห็นไหมว่าแม้กระทั่งหลอดไฟแค่หลอดเดียวมันยังมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ภาพนี้ละคะ ภาพอะไรอ่า ภาพนี้คุ้นเคยกันมาหลายสไลด์หลายสัปดาห์แล้ว มันคือการใช้ควายไถนา แน่นอนมันคือวิถีชีวิตในอดีต ถามอีกหน่อยว่า แล้ว การใช้งานล่ะ มันก็คือใช้แรงงานสัตว์ในการไถนา เอ แล้วมันมีข้อดีไหม มันมีสิคะ มันคือนำมูลของของควายตัวเนี้ยเอามาทำปุ๋ยได้ อย่างไถนาไปเนี่ย ควายมันปวดอึ มันอึมา มันก็ลงนาไปเลย หรือเวลาเราเลี้ยงในคอก มันก็จะมีมูลหรือขี้ของขี้ควายอ่ะ มันก็จะอยู่ในคอก เขาก็จะรวบรวมนะคะ เอามาทำเป็นปุ๋ยได้นะคะ มันก็เลยเป็นไม่ทำลายสิ่งแวดล้อม แล้วข้อเสียล่ะใช้ควายไถนา ก็คือทำให้การทำงานนั้นมันช้า แล้วก็ใช้เวลานะ มันไม่เหมือนรถไถเนาะ ถ้าเป็นการไถนาในยุคปัจจุบันก็จะใช้รถไถนะคะ ภาพนี้ล่ะคะ มันเป็นภาพของอะไร เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็บอกไปแล้ว มันคือภาพของเขื่อนกักเก็บน้ำ แน่นอนมันคือวิถีชีวิตในปัจจุบัน แล้วเขื่อนกักเก็บน้ำมันมีประโยชน์อย่างไร มันก็คือใช้สำหรับกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ในหน้าแล้งนะคะ เอาไว้ทั้งเรื่องของอุปโภคและบริโภคใช้กินใช้ดื่มใช้การเกษตร ข้อดีล่ะคะ อ่า ใช้ในการเกษตรเมื่อกี้บอกไปแล้วได้ตลอดปี แล้วก็ใช้สำหรับผลิตกระแสไฟฟ้า แล้วข้อเสียล่ะ มันมีด้วยเหรอคุณครู มีสิคะ ก็คือแน่นอนจะสร้างเขื่อนเนี่ยมันต้องตัดไม้นะคะ เพราะว่าสร้างเขื่อนมันก็ต้องสร้างในที่สูง แล้วก็เป็นที่สำหรับเป็นป่าไม้นะคะ ต้องตัดไม้เพื่อที่จะเอามาสร้างเขื่อนนะคะ ภาพนี้ล่ะ ภาพอะไร มันคือเตารีดถ่าน แน่นอนมันคือของใช้ในอดีต การใช้งานเตารีดนั่นเองก็คงทราบอยู่ คือใช้สำหรับรีดผ้าให้เรียบ ข้อดีล่ะ มันก็ไม่สิ้นเปลืองพลังงานไฟฟ้าเพราะเราใช้ถ่านนะคะ แล้วข้อเสียล่ะคะ มันเสียเวลาในการรีด เพราะว่ามันต้องเติมถ่าน แล้วเราไม่สามารถควบคุมความร้อนจากเตารีดได้นะคะ ต้องคอยเติมถ่านนะคะ แล้วก็อ่าเมื่อกี้บอกไปแล้วควบคุมความร้อนได้ยากนะคะ เห็นไหมว่าผลกระทบของการเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชุมชนมีทั้งผลดีและผลเสียนะคะ ที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตของทุกคน ถ้าที่ครูยกตัวอย่างมาเมื่อสักครู่ สี่ ห้า หก ตัวอย่างนะ เห็นการเปลี่ยนแปลง ทีนี้มาดูในยุคปัจจุบัน ผลดีของการเปลี่ยนแปลงนะคะ ผลดีของการเปลี่ยนแปลงนะ เปลี่ยนแปลงวิถีดำเนินชีวิตในด้านต่างๆ แน่นอนการศึกษาของประชาชนก็จะสูงขึ้น แล้วก็ประชาชนก็มีอาชีพใหม่เกิดขึ้นอย่างหลากหลายนะคะ มีโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น แน่นอนเมื่อมีโรงงานอุตสาหกรรมเพิ่มขึ้น มันก็จะต้องมีการจ้างแรงงาน นั้นคนก็จะมีอาชีพเพิ่มขึ้นด้วย แล้วก็เศรษฐกิจเกิดการขยายตัวนะคะ แล้วก็การให้บริการด้านสาธารณสุขก็จะดีขึ้น เพราะอะไร ก็เพราะว่าอุปกรณ์การแพทย์ก็จะทันสมัยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการเสริมสร้างประสิทธิภาพของเครื่องมือทางการแพทย์นะ แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารการคมนาคมที่สะดวกขึ้นนั่นเองก็คงได้รู้แล้วว่า ยุคปัจจุบันนั้นการติดต่อ อ่ามันไวมากนะคะ ไวแล้วก็สามารถติดต่อได้ทั่วถึงทั้งภายในและภายนอกประเทศด้วย แล้วมาดูนี่สิ่งที่น่ากลัว บอกแล้วมันมีทั้งข้อดีและข้อเสีย แล้วข้อเสียนี่นักเรียนเห็นไหม สภาพแวดล้อมในชุมชนมันเสื่อมโทรมมากเลย ขยะเกิดจากอะไรล่ะ เกิดจาก ใส่สิ่งของมาใช่ไหม ใส่อาหารใส่เครื่องใช้มาแล้วก็ พวกพลาสติกที่ใส่มามันก็เป็นขยะ ถ้าเกิดไม่รู้ไม่มีระบบการดูแลเก็บขยะให้มันเป็นระบบสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คืออย่างที่นักเรียนเห็นนี่แหละค่ะ ชุมชนก็เกิด ความเสื่อมโทรมเกิดขึ้นนะคะ น้ำเน่าด้วยเห็นไหม แน่นอนประชากรเพิ่มขึ้นใช่ไหม มันก็มีการย้ายถิ่นฐานเข้ามาประกอบอาชีพ และเกิดอะไรขึ้นล่ะ นี่ไง ชุมแออัด หลังคาติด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 กันเลยนะคะ แน่นอนพอคนมากขึ้น ที่อยู่อาศัยมากขึ้น เลยคิดดู น้ำ น้ำเน่า น้ำเสียที่เกิดจากการ ใช้การซัก มันจะอยู่ไหนล่ะ มันก็อยู่แถวๆชุมชนนี่แหละนะคะ ค่าครองชีพสูงขึ้น คำว่าค่าครองชีพคือค่าใช้จ่ายในด้านต่างๆ มันก็จะมากขึ้นด้วย ใช้จ่ายอะไรบ้างล่ะ เนี่ย เครื่องแต่งกาย ขนม ขนม อาหาร เรื่องของ เครื่องใช้ไฟฟ้า เรื่องของอะไรนี้ เรื่องของการออกกำลัง เรื่องของการใช้ซื้อเครื่องประดับนะคะ เนี่ยเขาเรียกว่าค่าครองชีพ ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการละทิ้งไร่นาเพื่อไปทำงานในโรงงานอุตสาหกรรม งั้นไร่นาที่มีอยู่ก็จะกลายมีแต่หญ้าขึ้น เพราะขาดคนมาดูแล ละทิ้งพืชสวนไร่นาของตัวเองไปประกอบอาชีพในเมืองหลวงนะคะ ทำให้เกิดการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ อันนี้ข้อเสีย ข้อเสีย การดำเนินชีวิตที่เรียบง่าย มันก็จะกลายมาเป็นรีบเร่งนะคะ ข้อหกก็คือความสัมพันธ์ภายในครอบครัวนะมันก็จะลดลงอย่างที่บอกนะคะ อธิบายไปแล้วภาพนี้ ต่างคนต่างมีมือถือก็ไม่สนใจกันนะคะ ไม่ได้พูดคุยกันภายในครอบครัว แล้วก็เอกลักษณ์และประเพณีของคนในชุมชนก็จะถูกการละเลยไป ถึงแม้ว่าจะมีบางเทศเทศกาลก็จะรณรงค์ให้แต่งไทย แต่มันก็เป็นแค่ชั่วขณะหนึ่งนะคะ ไม่ได้แต่งเป็นในชีวิตประจำวัน มันก็ ถูกเลือนหายเลอะเลือนไป นะคะ ดังนั้นแนวทางในการอนุรักษ์วิถีชีวิต มันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมมันก็ต้องมีการอนุรักษ์วิถีชีวิตเดิมๆของเราบ้างนะคะอันดับแรกเลยเราต้องยึดมั่นแล้วก็ปฏิบัติตนตามขนบธรรมเนียมประเพณีของชุมชนอย่างเคร่งครัดแล้วก็สองคือรับความเจริญเข้ามาในชุมชนของตนอย่างเหมาะสมไม่ไม่รับมามากจนเกินไปจนลืมรากฐานความสิ่งที่มันดีงามอยู่ในชุมชนจนลืมไปหมดอันนั้นมันก็ไม่ไม่ดีนะคะ ก็เข้าร่วมกิจกรรมของชุมชนเป็นประจำแล้วก็ไม่หลงลืมวัฒนธรรมนะคะของภายนอกมากเกินไป นะคะสรุปได้ว่าผลกระทบการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเกิดขึ้นในชุมชนมีทั้งผลดีและผลเสียนักเรียนก็เห็นแล้วเนาะ ที่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตดังนั้นก่อนจะเลือกที่จะรับความเปลี่ยนแปลงจากข้างนอกจึงต้องคิดให้ดีก่อนว่าถ้าเราจะรับ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันเป็น ใหม่ๆต้องคำนึงถึงผลสีผลดีและผลเสียก่อนนะคะแล้วจึงค่อยเลือกรับเพื่อเราสามารถดำรงชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีของไทยเนี่ยให้มันอยู่ได้ตลอดไปชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีงานนะคะนักเรียนไม่มีงานให้นักเรียนได้พักบ้างนะคะคุณครูไม่ได้ให้งานอะไร เอาไว้ค่อยสัปดาห์หน้าก็แล้วกันนะคะแล้วนี่ก็ใกล้จะสอบแล้วด้วยนั้นนักเรียนก็ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ย้อนกลับไปดูต้นสไลด์ได้นะคะก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลและก็ภาพประกอบของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมโรงเรียนวังไกลกังวลนะคะ ที่มีเนื้อหาดีๆมาให้คุณครูได้นำมา ให้นักเรียนได้รับรู้รับทราบนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะและขอให้ทุกคนโชคดีนะคะตั้งใจเรียนนะคะ